สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นข่าวแจ้งเงินเข้าวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งก็คือวันที่1กันยายนนะครับซึ่งเงินที่โอนในวันพรุ่งนี้นะครับต้องถือว่าเป็นเงินที่โอนงวดแรกของรัฐบาลท่านเศรษฐานะครับโดยวงเงินที่โอนนี้นะครับจะมีทั้งหมด3สิทธิ์นะครับแต่3สิทธิ์ที่ว่านี้นะครับบางท่านก็จะได้แค่3เด้งนะครับแล้วก็จะมีกลุ่มพิเศษนะครับจะได้รับถึง8เด้งเลยนะครับโดยจำนวนนี้นะครับถ้าแยกออกมาก็จะเป็นวงเงินธงฟ้าถึง 1,800 บาทเลยนะครับเรียกว่าใช้กันแทบไม่หมดเลยนะครับสำหรับสิทธิ์แรกนะครับก็จะเป็นค่าโดยสารขนส่งสาธารณะ750 บาทต่อคนต่อเดือนกดเป็นเงินสดไม่ได้และสะสมไม่ได้โดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์นี้ทุกคนแล้วก็สามารถใช้สิทธิ์ได้ด้วยการนำบัตรประจำตัวประชาชนไปชำระค่าตั๋วโดยสารสาธารณะใดก็ได้ในประเภทที่กระทรวงการคลังกำหนดและใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งแต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดสำหรับปัจจุบันนี้นะครับจะมีอยู่4ประเภทนี้นะครับก็คือรถองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมกนะครับแล้วก็รถบริษัทขนส่งจำกัดหรือบขส.แล้วก็ยังมีรถไฟฟ้า BTS รถไฟฟ้ามหานคร MRT แล้วก็รถไฟความเร็วสูง Airport Rail Link นะครับรายการสุดท้ายที่มีในปัจจุบันนะครับก็จะเป็นรถไฟนั่นเองนะครับซึ่ง4อย่างนี้นะครับมีมาตั้งแต่ยุคแรกของบัตรคนจนเลยนะครับจนถึงปัจจุบันนี้นะครับและก็จะมีต่อไปจนกว่าบัตรคนจนมันจะหายไปจากประเทศไทยนะครับแต่ยังมีขนส่งสาธารณะอีก4กลุ่มนะครับที่กำลังจะเพิ่มเข้ามานะครับซึ่งท่านที่มีบัตรคนจนนะครับจะใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่1ตุลาคม66เป็นต้นไปนะครับขนส่งสาธารณะ4กลุ่มที่เพิ่มเข้ามานะครับก็จะมีดังนี้ก็คือรถเอกชนร่วมขสมกรถเอกชนและส่วนราชการกรุงเทพมหานครแล้วก็ยังมีรถเอกชนร่วมบขส.และรถเอกชนแล้วก็ยังมีรถ2แถวรับจ้างนะครับประเภทสุดท้ายก็คือเรือโดยสารสาธารณะนะครับตอนนี้ถ้าท่านใดอยากจะใช้สิทธิ์ตรงนี้นะครับก็ต้องรออีกประมาณ1เดือนนะครับเดี๋ยวได้ใช้กันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับสิทธิที่2นะครับก็คือส่วนลดค่าซื้อก๊าซ LPG 80 บาทต่อคนต่อ3เดือนกดเป็นเงินสดไม่ได้นะครับสะสมก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับโดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธินี้ทุกคนเลยแล้วก็สามารถใช้สิทธิ์ได้ด้วยการนำบัตรประชาชนไปซื้อก๊าซกับร้านค้าที่ร่วมรายการกับกระทรวงพลังงานโดยไม่จำกัดจำนวนครั้งภายในระยะเวลา3เดือนแต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดสิทธินี้นะครับใช้ยากอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่ามีร้านค้าที่เข้าร่วมมาตรการหน่อยเดียวเองนะครับเรียกว่าใครได้ใช้สิทธินี้ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับและนี่นะครับเป็นสิทธิที่3ก็คือค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค300บาทของเดิมจะได้รับ200กับ300นะครับแต่ตอนนี้เหลือแค่วงเงินเดียวคือ300นะครับวงเงินนี้กดเป็นเงินสดไม่ได้นะครับแล้วก็สะสมก็ไม่ได้วงเงินชำระค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเพื่อใช้ซื้อของใช้จำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิตสินค้าเพื่อการศึกษาและวัสดุการเกษตรโดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธินี้ทุกคนแล้วก็สามารถใช้สิทธิ์ได้ ด้วยการนำบัตรประจำตัวประชาชนไปซื้อสินค้ากับร้านค้าธงฟ้าประชารัฐหรือร้านค้าอื่นๆที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดและใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งแต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดอันนี้เป็นสิทธิ์ที่ผู้ถือบัตรคนจนชอบที่สุดนะครับที่ผ่านมานะครับถ้าเป็นกลุ่มปกติก็คือจะได้รับสิทธิ์ละเด้งนะครับแต่จะมีกลุ่มพิเศษอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับได้รับเยอะที่สุดและนี่นะครับเป็นกลุ่มที่ผมพูดตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะครับก็คือเป็นกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์มากที่สุดประจำเดือนกันยายนนี้นะครับกลุ่มที่ว่านี้นะครับก็คือผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบอุทธรณ์และได้ทำการยืนยันตัวตนระหว่างวันที่ 27 กรกฎาคม ถึงวันที่ 26 สิงหาคม 66 จะได้รับวงเงินธงฟ้าย้อนหลังของเดือนเมษายน ถึงเดือนสิงหาคม 66 เพิ่มอีกคนละ 1,500 บาท เมษาถึงสิงหานะครับก็คือ 5 เดือนนะครับ เดือนละ 300 5 เดือนก็ 1,500 นะครับ เมื่อรวมกับวงเงินธงฟ้าของเดือนนี้ ซึ่งก็คือเดือนกันยานะครับอีก 300 บาท เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้จะได้รับวงเงินธงฟ้าในวันที่ 1 กันยายนนี้ 1,800 บาทเลยนะครับ จะได้มากกว่าคนอื่นก็คือไอ้5เด้งย้อนหลังนี้นั่นเองนะครับสำหรับข่าวนี้นะครับก็จะเป็นนโยบายพรรครัฐบาลนะครับซึ่งจะเกี่ยวกับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุล้วนๆเลยนะครับว่ารัฐบาลใหม่นะครับรัฐบาลท่านเศรษฐานี้นะครับจะทำการเปย์เท่าไหร่บ้างนะครับข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจออนไลน์นะครับ2นโยบายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ4พรรครัฐบาลเปย์เท่าไหร่บ้างย้อนดูนโยบายพรรคฝั่งรัฐบาลเกี่ยวกับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก่อนเลือกตั้งใครสัญญาอะไรไว้บ้างวันที่ 23 สิงหาคม 2566 หลังจากการออกระเบียบฉบับใหม่ของกระทรวงมหาดไทยที่กำหนดคุณสมบัติล่าสุดของผู้มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุโดยการกำหนดคุณสมบัติใหม่จนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากทั้งนักการเมืองจากหลายพรรครวมถึงประชาชนที่มีมุมมองแตกต่างกันในเรื่องดังกล่าวสำหรับหลักเกณฑ์ใหม่การจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุตามประกาศราชกิจจานุเบกษาเบื้องต้นประกาศเงื่อนไขไว้ดังนี้ 1. มีสัญชาติไทย 2. มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 3. มีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปซึ่งได้ยืนยันสิทธิ์ขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 4. เป็นผู้ไม่มีรายได้หรือมีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติตามกฎหมายว่าด้วยผู้สูงอายุกำหนดทั้งนี้เริ่มมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมาประชาชาติธุรกิจพามาทบทวนนโยบายดูแลผู้สูงอายุของ 4 พรรคฝั่งรัฐบาลก่อนเลือกตั้งสัญญาว่าจะให้เบี้ยคนชราเท่าไหร่นี่นะครับสำหรับข้อ 4 นะครับเขามีเงื่อนไขว่าต้องให้คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติเป็นผู้กำหนดเงื่อนไขออกมานะครับซึ่งคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาตินี้นะครับก็ได้ออกมาแถลงนะครับว่าจะไม่มีการออกข้อกำหนดนะครับเพราะฉะนั้นกฎหมายฉบับนี้นะครับแม้จะมีผลบังคับใช้วันที่ 12 สิงหาที่ผ่านมานะครับแต่ในทางปฏิบัตินะครับกฎหมายนี้ก็ถือว่าเป็นหมันนะครับเพราะว่าฝ่ายออกนโยบายนะครับไม่ทำการออกเงื่อนไขตามที่กฎหมายให้อำนาจไว้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อกฎหมายให้อำนาจออกข้อกำหนดมาแต่ผู้ออกข้อกำหนดไม่ยอมออกนะครับกฎหมายมาตรานี้ก็คือไม่มีผลบังคับใช้นะครับสรุปง่ายๆก็คือท่านผู้สูงอายุนะครับยังได้รับเบี้ยถ้วนหน้าทุกคนเหมือนเดิมทุกประการเลยนะครับนโยบายพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยไม่มีการประกาศเพิ่มเบี้ยคนชราแต่เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของ 30 บาทรักษาทุกโรคบัตรประชาชนใบเดียวรักษาทั่วไทยนัดคิวออนไลน์ไม่ต้องรอคิวนานผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วยระยะสุดท้าย ได้รับการดูแลจากผู้ช่วยพยาบาลทั้งที่บ้านและศูนย์ชีวาภิบาลของรัฐและเอกชนโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายลูกหลานสามารถไปประกอบอาชีพได้ตามปกติโดยไม่ต้องลางานให้การปรึกษาทางการแพทย์ผ่านทางไกลหรือ telemedicine รักษาและจ่ายยาออนไลน์ลดภาระของผู้ป่วยและบุคลากรทางการแพทย์นโยบายพรรคภูมิใจไทยพรรคภูมิใจไทยไม่เพิ่มเบี้ยคนชราแต่เสนอจัดตั้งกองทุนประกันชีวิต 60 ปีขึ้นไปโดยผู้สูงอายุจะได้รับสิทธิ์ในกรมธรรม์ประกันชีวิตโดยอัตโนมัติไม่เสียค่าใช้จ่ายและไม่ต้องจ่ายค่าเบี้ยประกันชีวิตด้วยเหตุผล 2 ข้อก็คือ 1. ในวันที่อยู่ผู้สูงอายุจะไม่เป็นภาระของลูกหลานมีสิทธิ์กู้เงินเพื่อประกอบอาชีพและหาเลี้ยงตัวเองได้ในวงเงิน 20,000 บาทโดยไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันแต่จะใช้กรมธรรม์ประกันชีวิตที่รัฐบาลทำให้ค้ำประกันตัวเอง 2. ในวันที่จากไปผู้สูงวัยไม่สร้างภาระให้ลูกหลานทุกคนจะมีมรดกให้ลูกหลานทายาทและครอบครัวรายละ 100,000 บาทนโยบายนี้เข้าท่านะครับมีประกันชีวิตให้ผู้สูงอายุทุกท่านนะครับจะเอาไปกู้เงินก็ได้นะครับเสียชีวิตก็ได้ตังค์อีกได้ทั้งขึ้นทั้งล่องนะครับนโยบายพรรคพลังประชารัฐปรับนโยบายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันไดตั้งแต่อายุ 60 ปีเพิ่มเป็น 3,000 บาทต่อเดือนอายุ 70 ปีขึ้นไปเพิ่มเป็น 4,000 บาทต่อเดือนและอายุ 80 ปีขึ้นไปเพิ่มเป็น 5,000 บาทต่อเดือนจากเดิมที่รับเบี้ยชรา 700-800 บาทต่อเดือนรวมถึงขยายอายุเกษียณจาก 60 เป็น 63 ปี 700-800 นี้หมายถึงค่าเฉลี่ยนะครับซึ่งถ้ารับจริงๆก็คือ 600-1,000 นะครับนโยบายพรรครวมไทยสร้างชาติพรรครวมไทยสร้างชาติมีนโยบายเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุเป็น 1,000 บาทเท่ากันทุกช่วงวัยสร้างศูนย์ดูแลผู้สูงวัยสร้างศูนย์สันทนาการผู้สูงอายุในชุมชนลดภาษีให้แก่บริษัทเอกชนที่จ้างงานผู้สูงอายุและเพิ่มเงินสมทบของภาครัฐเพื่อให้ผู้ประกันตนมีรายได้หลังเกษียณอายุไม่น้อยกว่าเดือนละ 10,000 บาทของพรรคลุงตู่นี้ก็คือได้ 1,000 เท่ากันหมดนะครับแต่ของพรรคลุงป้อมนี้นะครับได้เต็มๆเลยนะครับตั้งแต่ 3,000 4,000 ไปยัน 5,000 นะครับ